สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดอีกวันหนึ่งครับ วันนี้เป็นวันที่ทำชั้นเพาะเห็ดฟางครับ การทำชั้นเพาะในรอบนี้จะใช้เป็นวิธีการที่ไม่ยึดด้วยตะปูนะใช้เศษผ้าในการยึดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานชั้น ไม่ว่าจะเป็นราวเพาะนะก็จะเป็นลักษณะใช้เสียบสอดมัดนะครับ ไม่ใช้ลักษณะการตอกยึดใดๆทั้งสิ้นนะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูของเสาชั้นเพาะของเรา ซึ่งเสาชั้นเพาะสูง 160 เซนเหมือนที่คลิปเก่าๆผมบอกไปแล้วนะครับ ระยะห่างของชั้นนะครับ ระหว่างชั้นนะ 1 2 3นะครับ ห่างกันอยู่ที่ 50 เซนติเมตร จากหัวเสาปลายเสาลงมาหารูแรกนะครับ มีความหนาอยู่ที่ 10 เซนนะทำไมไม่ทำแค่นี้นะครับทำไมต้องทำ10 เซนขึ้น เพราะว่านะครับเวลาเราเทิร์นของหนักไปด้านบน มันจะมีแรงงัดนะครับ แรงงัดแรงกดเนี่ยมันอาจจะทำให้หัวเสาขาดได้ เพราะฉะนั้นมันถึงต้องมียอดเสาที่ไม่ต่ำกว่า 10 เซนประมาณนี้ไว้นะครับ ไว้รับแรงงัดของตัวเสานะครับ แล้วตัวที่เป็นปอกเหล็กด้านในก็จะถักเป็นแบบ4เส้นนะครับ แบบเสาบ้านเลยนะ ก็สั่งช่างเขาทำให้ ตัวเหล็กตัวนี้นะครับ เป็นเหล็ก4หุนนะครับ เป็นเหล็กป้องอ้อย4หุนแบบเต็มนะครับ ก็แล้วก็ตัวกระบอกตัวนี้ก็เป็น4หุนนะครับ ตัวนี้ช่างเขาเจาะมาให้นะครับ นี่เจาะให้เรียบเลย ถ้าไปซื้อเสาตามร้านวัสดุทั่วไปมันจะเป็นเหล็ก3นะครับ ที่ถักปอก เวลาเราแทงทะลุมาเนี่ยมันจะมาชนลวดนะครับ ที่อยู่ในเสาตัวเนี้ยแล้วจะทำให้เราแทงทะลุไม่ได้ เพราะฉะนั้นเสามันก็เลยเป็นตัวที่ต้องสั่งใหม่นะครับ สั่งเป็นพิเศษสำหรับโรงเห็ดฟางของเรา ในการมัดคานก็จะใช้ผ้ามัดอยู่ประมาณนี้ครับ คานก็จะใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ที่มีอายุ 2-3 ปี เป็นไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ จะมีความแข็งและทนทาน ก็ดูจากลำไม้นะครับว่าอายุจะประมาณกี่ปี ถ้าเป็นลำไม้อายุ 1 ปีหรือไม่ถึงปีเนี่ย มันสีสดสวยอยู่นะครับ แต่ว่าเวลามาใช้งานมันไม่ทน มันไม่เหนียวนะครับ มันก็จะผุยากนะครับ แล้วก็พังยากกว่าไม้ยูคานะครับ ไม้ยูคาใช้ไปสัก 1 ปีนะครับ มันก็จะเกิดความผุกร่อนแล้วก็หักได้ง่ายนะครับ ถึงจะลำใหญ่ก็หักได้ง่าย ลักษณะการมัดก็จะเป็นการมัดตรึงนะครับ คานคู่ไว้กับเสานะครับ เสาเป็นหน้า4นะครับ สูง 160 เซนแบบนี้นะ มัดตึงไว้นะครับ ไม่ให้คานมันหล่นจากเหล็กตัวนี้นะ แบบนี้ครับ ระยะห่างก็ 50 เซนครับ นี่แล้วก็ในการมัดชั้นนะครับ จะใช้เป็นเศษผ้ามัดแบบนี้ มัดตึงไว้แบบนี้นะครับ ทุกแผงเลยนะ แบบนี้ นี่นะครับ มัดตึงไว้แบบนี้ไม่ใช้ตะปู ไม่ใช้ตะปูใดๆทั้งสิ้นในการมัดนะครับ เพราะว่าไม้มันจะเสียนะครับ หน้าไม้มันจะเสีย ถ้าถอดออกไปใช้ประโยชน์อื่น มันจะใช้ไม่ได้ แล้วตะปูที่ตอกมันก็จะผุจะกร่อนไปนะครับ มันก็ไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ไม้ก็จะเสียไป ก็เลยต้องทำเป็นแบบนี้แหละนะครับนี่ เราก็จะทำทั้งหมด 3 แผงก่อนวันนี้ครับ เพราะว่าไม้ไม่พอนะครับ อีกฝั่งหนึ่งไม้ไม่พอ อ่ะ เดี๋ยวไปมัดให้ดูนะครับ หลังจากมัดเสร็จนะครับ ชั้นเพาะของเราก็จะออกมาแบบนี้ แต่พรุ่งนี้เราจะมาทำชั้นที่ 3 กันนะครับ วันนี้เศษผ้าหมดนะ เศษผ้าที่ใช้มัดหมด เดี๋ยวไปซื้อก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำแผงที่ 3 กันต่อนะครับ แล้วก็จะไปตัดไม้ไผ่เพิ่มมาทำฝั่งนี้ แล้วก็จะมัดผ้าลานนะครับ ผ้าดางเขียวๆ ทำเป็นตัวชั้นเพาะนะครับ พรุ่งนี้เนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สำหรับการทำชั้นเพาะเห็ดฟางนะ ระยะห่างนะครับ 50 เซน พาดูก่อน พาดูก่อน อย่าเพิ่งลา นี่นะครับ ก็ความห่างอยู่ประมาณนี้ครับ เข้าออกกากมันง่ายนะครับ ไม้ก็ใช้แค่ชั้นละ 6 ลำ เป็นไม้ไผ่ 2 ปี 3 ปีนะครับนี่ อายุ 2 ปี 3 ปีนะ ก็จะแข็งแรงทนทานนะ ขึ้นเหยียบได้สบายเลยนะ นี่ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ในคลิปที่เราปูผ้าลานนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ